สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบหกครับ ก็ เฉพาะกิจนี่บ่พลาด ตั้งแต่ให้มา สามมื้อยังบ่พลาดเลยครับเขา เมื่อวานนี้เขาเจ็ดสี่ครับเฉพาะกิจเขาตัวเจาะครับ วี ไอ พี เขา บนล่างเลยครับวิ่งรูด ตัวเจาะสี่แปดครับให้แปดสี่นะครับ ก็ยังบ่หลุดครับมื้อนี้ มาตามกันต่อครับ เมื่อวานนี่ก็มา พอสมควรมื้อนี้ก็ ต้องปังอีกครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับสามห้าหกสี่แปดครับ สามห้าหกสี่แปด วิ่งรูดครับสามกับห้าครับ วิ่งรูดสองตัวเป็นสามกับห้านะครับถ้าเป็นตัวเดียวเป็นสามครับ วิ่งรูดตัวเดียวเป็นสามครับ เบิ้ลก็ ถ้าผู้ใดชอบเบิ้ลก็สามสามเลยเด้อครับ สามสามห้าห้าครับ ชุดสองตัวเจาะครับ สามห้าสามหก สามสี่สามแปดห้าสี่ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดครับ ครับ ชุดสามตัวครับ สามห้าหก ห้าหกแปดหกสี่แปดห้าสามแปด สี่ห้าหกครับ สามตัวนี้เน้นที่สามห้าหกกับห้าสามแปดครับ มื้อนี้เป็นตัวระวังครับ ระวังเก้าครับเป็นเก้าสองกับเก้าสามนะครับระวังเก้าครับเก้าสองเก้าสามมื้อนี้ให้เป็นตัวระวังครับ ถ้าเน้นๆกับสามห้าสามแปด ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ดห้าแปดครับ ครับก็ตามนี้แหละครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใส่เป็นแนวทางไป เปรียบเทียบถ้ามัก มีเลขมามักมาตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่มีก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันครับ อย่าลืมกดแชร์ไปหลายๆเด้อครับ ทาง YouTube ก็บ่ค่อย แจ้งเตือนครับบ่รู้ว่าเป็นหยังครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเฮงๆปังๆสวัสดีครับ